สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนกรอกข้อมูลลงไปใน Canvas นะครับ ซึ่งเราจะมาดูในหัวข้อของ Income แล้วก็ Return นะครับ เราจะเห็นได้ว่าช่อง Income และ Return เนี่ยมันจะอยู่ทางซ้ายสุดตรงที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นคำว่าผลตอบแทนขึ้นมาด้วยนะครับนี่ก็คือ Return นั่นเอง ซึ่งในตัวผลตอบแทนเนี่ยมันจะขึ้นออโต้นะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูล Asset กับ Investment ไปแล้วครับ เราก็จะมีข้อมูลว่าเราลงทุนอะไรบ้าง แล้วเรามี Asset อะไรบ้างที่มันสร้างผลตอบแทนให้เราใน 1 ปีข้างหน้าเนาะ มันก็จะมาตัวเลขมันจะขึ้นตรงนี้ออโต้นะครับ ว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ใน 1 ปีข้างหน้าจากการลงทุน แล้วก็ผลตอบแทนที่เราลงทุนไปนะครับ ซึ่งตัว Return หรือว่าผลตอบแทนเนี่ยเรายังไม่ต้องไปดูมันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนกรอกข้อมูลในตัว Income ก่อนนะว่าเราจะกรอก Income ได้ยังไงบ้างนะครับ เราก็กดบวกตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าจะกด add ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพิ่มครั้งแรกเนาะ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เราก็ลองดูว่างานของเราเราจะตั้งชื่อมันไว้ว่างานอะไรให้เราเข้าใจง่ายๆนั่นเองนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ทุกคนน่ะกรอกข้อมูลรายรับอะครับ ตามประเภทของเงินได้นะครับ ที่ทางสรรพากรเขากำหนดมา เพื่อที่เราจะได้กรอกข้อมูลภาษีได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำนั่นเองนะครับ ดังนั้นน่ะผมก็อยากจะยกตัวอย่างนะครับ อาชีพที่มีรายได้ 2 ประเภทนะครับ ก็คืออาชีพหมอนะครับ ผมจะลองกรอกอาชีพหมอให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นพนักงานประจำแล้วก็มีเงินเดือนเนาะผมมองว่าอาจจะกรอกคล้ายๆกับหมอที่เป็นเงินเดือนนี่แหละนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างว่ามีเงินเดือนทุกเดือนนะครับที่ 50,000 บาทนะครับ ดังนั้น 1 ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมีรายรับเข้ามาที่ 600,000 นะครับ แล้วก็เราก็จะทำงานกับอาชีพนี้ไปจนถึงอายุ 60 นะครับ ก็คือเกษียณที่ 60 พอดีนะครับ แล้วเราก็คาดหวังว่านะครับ ช่องนี้ก็คือเราคาดหวังว่าเราจะได้เงินเดือนเพิ่ม หรือว่าบริษัทจะขึ้นเงินเดือนเพิ่มให้เรา หรือว่าเราจะสามารถหาเงินได้เพิ่มจากอาชีพนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ผมก็ลองใส่ประมาณสัก 3% ก่อนได้นะครับ นั่นแปลว่าเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะได้เพิ่มมากขึ้น 3% ปีถัดไปก็บวกจากเดิม 3% ขึ้นไปเรื่อยๆ เฉลี่ยไปนะครับ 3% แล้วก็ในส่วนของช่องเขียวๆตรงเนี้ย มันก็คือการที่เพิ่มเข้าไปในการคำนวณภาษีนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เรามีรายได้บางประเภทที่มันเสียภาษีแล้ว เราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ แต่ว่าประเภทนี้เรายังไม่ได้เสียภาษีเนาะเราก็ติ๊กไปก่อนนะครับว่าเราเอาไปคำนวณภาษีด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลเงินได้ประเภท 40 วงเล็บ 1 แล้วก็ 40 วงเล็บ 2 เนี่ยมันสามารถ หักค่าใช้จ่ายได้ 50% แต่ว่าไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ อันนี้หัก 50% ไปแล้วมันอยู่ที่ 300,000 เนาะ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะ หักค่าใช้จ่ายได้ที่ 100,000 นะครับ ผมก็ใส่ไป 100,000 แล้วก็ลองกดเซฟนะครับ เราก็จะเห็นว่าเงินเดือนของเราที่กรอกมาเนี่ยใน 1 ปีข้างหน้าเราจะได้เงิน 600,000 มันจะโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ภาษีที่เราต้องจ่ายเนี่ย มันก็จะโชว์ตรงนี้ว่าไอ้ตัว 600,000 เนี่ยพอมันเข้าขั้นบันไดแล้วอะเราต้องจ่ายที่ 27,500 บาทนะครับ แล้วเงินที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเลยก็คือว่า เราสามารถใช้เงินได้ต่อเดือนเนี่ยที่ 47,708 บาทตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีเงินเข้า 50,000 แล้วก็ใช้หมดเลยเนี่ย ผมมองว่าสิ้นปีเนี่ยติดลบแน่นอนนะครับ ติดหนี้แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะโฟกัสเนาะว่าเราสามารถใช้เงินต่อเดือนได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็คือสามารถดูได้ที่ช่องนี้นะครับ แล้วในกรณีถัดไปก็คือว่า ถ้าเรามีเงินได้ประเภทอื่นล่ะ อย่างเช่นคุณหมอที่ เป็นคลินิกพิเศษนะครับ แต่ผมไม่ได้การันตีนะครับว่าทุกคลินิกพิเศษจะได้เงินประเภท 40 วงเล็บ 6 นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปเช็คอีกทีเนาะว่าเขาจ่ายเงินเดือนมาเป็นประเภทไหนนะครับ ผมก็ ไม่สามารถการันตีได้นะครับ นี้ก็เป็นอยู่ที่นายจ้างนะครับ แต่ว่านี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น 40 วงเล็บ 6 นะครับ จ่ายมา 2 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เราทำถึงอายุ 60 ปี ในกรณีนี้คาดว่าน่าจะเติบโตสัก 5% นะครับ เพิ่มไปที่ฐานภาษีเนาะ แล้วก็ ไอตัว 40 วงเล็บ 6 เนี่ย มันหักค่าใช้จ่ายได้ที่ 60% นะครับ แล้วก็กรอกไปเนาะว่าหักค่าใช้จ่าย 60% แล้วมันก็จะเอา 40% เนี่ยไปคิดเป็นฐานภาษีให้เรานะครับ เราจะเห็นว่า เรามีฐานภาษีที่ 1,300,000 บาทนะครับ ซึ่ง 500,000 เนี่ยมันมาจากเงินเดือนก้อนนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือ เป็น 40% ของก้อน 2 ล้านนี้นะครับ แล้วถ้าเราไม่ลดหย่อนเลยนะครับ เราก็ต้องเสียภาษีที่ 190,000 บาทนะครับ ถ้าเราลอง ใส่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการลดหย่อนส่วนตัวลดหย่อนนู่นนี่นั่นเข้าไปนะครับ ตีไปสัก 200,000 บาท ให้ดูก่อน 200,000 บาทนะครับ จาก 190,000 บาทเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 140,000 บาทนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราลดหย่อนเพิ่มเติมนะครับ เป็นสัก 400,000 บาทนะครับ เราก็ลองดูนะครับว่าถ้าเราลดหย่อนเพิ่ม เราจะต้องจ่ายภาษีประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็ลอง manage กันเอาเองนะครับ เพราะว่าการลดหย่อนเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาทำให้เราได้ประโยชน์มากถึง 2 เด้งนะครับ ถ้าเรา ลดหย่อนไปในทิศทางเดียวกันกับเป้าหมายชีวิตของเราเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าถ้าเราไม่ลดหย่อนเนี่ย เราต้องจ่ายภาษี 90,000 บาทนะครับแต่ถ้าเราลดหย่อนไป 400,000 เนาะเราก็จ่ายแค่ 95,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการกรอกข้อมูลรายรับนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองดูนะครับว่ารายรับของตัวเองเนี่ยเป็นรายรับประเภทไหนนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าเราหักค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ลองดูตามตารางที่ทางสรรพากรเขาประกาศมานะครับ หรือว่าจะดูตาม หน้าจอนี้ก่อนก็ได้นะครับ ให้ดูคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับการกรอกข้อมูลรายรับนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปนะครับ เป็นรายจ่ายที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ สวัสดีครับ